คล้ายๆกับการทำอัลตราซาวด์ครับเป็นคลื่นเสียงสะท้อนก็จะเห็นตัวโครงสร้างหัวใจทั้งหมดเลยเห็นการบีบตัวการทำงานของตัวหัวใจเยื่อหุ้มหัวใจแล้วก็รวมไปถึงกล้ามเนื้อลิ้นหัวใจทั้งหมดว่ามันปกติดีอยู่ไหมหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ ดูเปอร์เซ็นต์การทำงานของหัวใจนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ดีหรือเปล่าแล้วก็ดูรวมไปถึงขนาดของหัวใจว่ามีหัวใจโตไหมหรือท่อหัวใจบางส่วนที่จะพอเห็นได้นะครับแล้วก็การทำงานของลิ้นหัวใจทั้งหมดรวมถึงว่ามีน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามีภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ในคนที่รู้สึกเริ่มมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับหรือว่ามีภาวะนอนราบไม่ได้ขาบวมก็อาจจะมาตรวจเช็คดูว่าการทำงานของหัวใจมันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีโรคหัวใจอย่างอื่นแทรกซ้อนขึ้นมาหรือเปล่าหรือในกรณีที่ตรวจร่างกายของแพทย์แล้วพบเสียงผิดปกตินะครับเสียงฟู่ของตัวลิ้นหัวใจต่างๆอันนี้ก็ต้องมา confirm ด้วยการทำ ECHO นะครับ ข้อดีก็คือไม่ต้องเตรียมตัวเลยเลยครับทำได้ง่ายแล้วก็เพียงขึ้นไปนอนให้คุณหมอเนี่ยได้ทำการอัลตราซาวด์ก็มีบริเวณหน้าอกกับใต้ราวนมนะครับขั้นตอนก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับไม่ต้องงดน้ำงดอาหารหรือว่าไม่มีการเจาะเลือดเจ็บตัวอะไรครับอันนี้เป็นการเห็นถึงโครงสร้างหัวใจทั้งหมดเลยนะครับก็ไม่ต้องเป็นการเดาว่าเอ้ยหัวใจเราจะเป็นยังไงหรือเปล่าก็จะได้เห็นไปถึงตัวลิ้นหัวใจการทำงานของหัวใจทั้งหมดนะครับ